สวัสดีค่ะ มื้อนี้เอาบุญอยู่วัดป่าเด้อจ้าเด้อ เพิ่นมาทอดกฐินอยู่วัดป่าเลาะสวนยางนี่
ถ่ายใส่แม่ครัวสวยๆ
ป่าเลาะสวนยาง
เดี๋ยวเด้อ ขอไปหาสวยกันเด้อ
วัดป่ายาง
อย่าบุญมาใหม่เดี๋ยวนี้
วัดป่ายาง
เดี๋ยวขอไปหา
ป่ายาง
กับนั้นบ่ได้
อยู่ติดกับสวนยางนี่แม่ค่ะ
มันเป็นแกงป่ากับแกงอันนั้น แกงอันให้เพิ่นใหม่
เขาเจ้ามาทอดกฐินอยู่วัดป่า
กัลยาณมิตรโทรมาอย่าง กัลยาณมิตรโทรมาหา
โทรมาก็รับ ลาวโลดว่าอยู่วัดป่า บอกลาวออกมาพี้ มากินข้าวอยู่วัดป่าว่าซั่น
โอ้ย น่ากินกะหลายนี่ ยาเปียมาอีกสอง
แนวกินหลายอยู่ดอกอีแม่ มื้อเช้าเฮาก็ได้แกงไก่ใส่บักฟักนะ แนวกินหลายอย่าง แนวกินหลายค่ะ อยู่วัดป่าเด้อจ้าเด้อ ป่าสวนยาง